อ่าพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทุกคน คลิปนี้ขอยก็มาสิมาเว้าเรื่องลูกชายข่อยเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องลูกชายข่อย เรื่อง เอฟ ซี ว่า อ่า เป็นโรคอีหยังก็ออทิสติกเทียนอีหยังข่อยเอิ้นบ่เป็นดอกเนาะ ข่อยว่านะ มันเป็นนำคนอคติบ่ซุมเจ้าอ่ะ ข้อยก็ตามภาษาเด็กน้อยแต่ข้อยอันนี้ความคิดของข่อยเองเด้อ ความคิดของข่อยเองอันนี้ข่อยคิดว่าลูกข่อยนี่ ขึ้นกับอัน อ่า เอฟ ซี ผู้ลางคนผู้บ่มักเพิ่น เพิ่นมักอคติต่อครอบครัวไทข่อย ว่าลูกข่อยนี่ มันเว้าบ่เก่งกะ มันเว้าบ่เป็นกะสิเว้าว่ามันเป็นอัน อันโรคออทิสเทียนนู่นนี่นั่นเป็นโรคนู่นนี่นั่น สมมุติสมมุติว่าลูกผู้ข่อยลูกผู้ข่อยผู้เว้าเป็นบาดนี่อืม แกเดดเหมือนแม่มันก็ว่าจังซี่อีกได้ อืม แนวใดก็บ่ดี อืมสรุปแล้วมันมันแม่นแนวใดหั้นนะ ซุมเจ้าคิดว่าแนวใดเนาะ เอฟ ซี ผู้ ผู้ลางคนที่เว้านะ คนที่เว้าบ่เป็นก็หาว่าเป็นออทิสเทียนพอคนเว้าเป็นก็ว่าแก่แดด อันนี้เกี่ยวกับลูกข่อยนะเกี่ยวกับลูกข่อยเขาบ่เว้าลูกคนอื่นดอก เด้อ ข่อยคิดว่าเขามีอคติ เด้อ เขาว่าอีสังก่อน ยังไงก็ฟังคนบอกบ้างอย่าเอาแต่หูเจ้าของว่าซั่น อืม เอาแต่หูเจ้าของแบบใด อืม เมฆนะหากะสองปีสิบเดือน เราก็หาก็เริ่มเว้าเป็นคำๆแล้ว ลูกผู้ลางคนชุมเจ้าเห็นบอกคอมเมนต์นะคอมเมนต์ช่องข่อยนั่นแหละ ลูกพี่นะสี่ขวบก็ยังไม่ได้พูดเลยฮะเขายังมีได้สะ อืม เย็นๆนะอ้นเขาก็ว่าจังซี่ฮะ แต่เขาก็พูดเอง มันก็มีแม่นมาอีกลูกพี่ห้าขวบแล้วก็ยังไม่พูดเลย อ่ะ ก็มีบาทนี่ฮะบ่ได้เป็นแต่ลูกข่อยแสดงว่า ข่อยก็เลยคิดว่าเขาอคติเด้อพี่น้อง ทุมเจ้าว่าในใดซะ การพัฒนาการซ่านี่คันเบิดในโลกอันนี้มีแต่ลูกข่อย อืม ก็เป็นสถานหนึ่ง คันเน่เน่ คันเราไปหาหมอเนาะ คันเราพาไปหาหมอ หมอไปหาก็ต้องไปหาผังไทยพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย สมมติว่าคันไปผังไทยเนาะคันพาเมฆนี่ไปผังไทยเนาะ เฮาก็สิอธิบายว่าเมฆเป็นแนวนั้นแนวนี้เพิ่นก็สิบอกว่าเออพัฒนาการช้า เออให้หยุดจอเด้อเพิ่นก็สิว่าจังซี่ อืม ให้หยุดจอเด้อเล่นกับลูกเด้ออ่ะตรงนี้เฮาฮู้อยู่แล้วบัดนี้ อืมเฮาฮู้อยู่แล้วหั่นนะพี่น้อง เดี๋ยวนี้จอเรื่องจอนี่ก็เบิ่งเป็นครั้งคราว บ่ได้เบิ่งอันหนักคือแต่ก่อน เดี๋ยวนี้เบิ่งเป็นครั้งคราวเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้กะก็บ่ได้เอาหนักคือแต่ก่อนแล้ว บางมื้อก็เฮาก็อีต้นลูกเฮาก็ให้เบิ่งแหน่น้อยนึงว่าสิ ก็ดึงคืนมา บ่ให้เบิ่ง ก็แบบว่า คือไปโรงเรียนสมมุติว่า ไปโรงเรียนเนาะเด็กน้อยมันจะบ่คือหมู่นี่ มันจะบ่สนใจไผบ่หรือว่าบ่ได้เว้าบ่สื่อสารบ่แนมตา เป็นเด็กเด็กเป็นหลายคนเด้อในโรงเรียนโตข้อยเอาไปฝากอันน้องเมฆน่ะก็มีอยู่สามสี่คนได้ ที่เป็นลักษณะเดียวกัน อืม แต่ว่าบ่เชิงว่าเขาสิ จ่อยผอมเขาก็อ้วนอุดมสมบูรณ์ดี พอฮอดวัยของเขาเว้าแล้วเขาก็สิเว้าข้อยคิดว่านะเห็นบ่มานา มานาก็ เว้าเกลี้ยงจากทุกอย่างเลยเด้ห้าปีแหละ คนเฮาใหญ่มาเนาะคนคือคนบ่ได้เป็นใบ้คนบ่ได้เป็นใบ้มันก็ต้องเว้าอยู่ดีแม่นบ่ซะ ฮะ คือคนบ่ได้ป่วยหั้นนะอืม รหัสพี่สังก็คิงเอ้ย คิงรหัสหยังนี่ เอาโทรศัพท์น้องคิงมาอ่านคอมเมนต์เด้อพี่น้อง อิหยังนี่ หมอพัฒนาการหมายถึงไม่ได้ป่วยค่ะ หมอรักษากระตุ้นการสื่อสารและการพูด ความต้องการอยากได้อะไรสบตา อ่านปากออกพูดตามปากเรา หมอเขาจะรู้วิธีฝึกเด็ก ฝึกเด็กน่ะอยู่ลาวมันก็บ่มีอะติบาดนี่เอ้าข้อยสิเที่ยวเอาลูกข้อยไปไทยผมมันก็บ่แม่นดอกพี่น้องเอ้ยมันไกล อืม ออติเทียน ค่ะเวลาพูดกับน้องน้องไม่ค่อยมองหน้าไม่สบตาเนี่ยแมน บ่มองหน้าบ่สบตาแล้วจะบ่สนใจคนแต่ข้อยคิดว่านะนี่ข้อยคิดเอง คือพอเราใหญ่มา อายุเราหลายขึ้นหลายขึ้นเราก็สิเศร้าเอง เนาะ เราก็สิเศร้าเองเพราะว่าเราก็เว้าเป็นบางคำคำซื่อๆคือแบบเราก็เป็นคนที่ว่าบ่นะอยู่แล้ว บ่ค่อยสนใจคนอยู่แล้วเฒ่าเมฆนะมันคล้ายๆ นิสัยคือพ่อเรา บ่ค่อยสนใจคนเว้านำแล้วก็เว้าบ่เว้านำข้อยก็เฉยอยู่แบบนี้ หมอที่ลาวไม่ได้บอกเหรอว่า ควรงดจอก่อนสองขวบ ตอนไปเกิดนะบ่บ่เลวเขาก็บ่ได้แนะนำบอกดอกตอนไปเกิดลูกฮะ ควรงดจอเพราะว่าข้อยบ่ได้ไปปรึกษาว่าเออหมอหมอเอ้ยเบิ่งหน่อยว่าลูกข้อยนี่มันเป็นอะไรแนวนั้นแนวนี้ข้อยยังบ่ทันพาไปบ่ทันเว้าแนวนี้จักเทื่อ นะนี่ข้อยก็เลยบ่ตอบตัวนี้เด้อ หมอไม่เคยบอกเหรอว่าควรงดจอสองขวบ หมอบ่เคยเว้านำข่อยเพราะว่าข่อยบ่เคยข่อยยังบ่ได้พาลูกข่อยไปจั่งซี้ซะเสี่ยงต่อการเด็กเป็นออทิสติออติสอออสติกบ่โอ้ยโอ้ยโอ้ยบ่เป็นเด้ไม่ใช่ใบ้จ้ะว่าซั่นไม่มีเด็กที่ไหนขี้เกียจพูดลูกข่อยนี่แหละวันนี้ต้องเนี่ยนี่สั่งซักถามแล้วแล้วร่างกายแข็งแรงอ้วนท้วมไม่ได้บ่งบอกว่าลูกเธอไม่เป็นออทิสอออสติกนี่แหละเออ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 เข้าใจข่อยเว้าแล้วก็อย่าแล้วเนาะและลูกเธอน่าจะเข้าข่ายเป็นอันนั้นแหละเข้าข่ายใส่หัวใส่แล้ววะอ่านไปอ่านมาเขาก็ตาลายบาดเนี่ยโอ้ยตายห่าเลยบาดนะที่จังนะเข้าข่ายหอดใส่ใดวะตลอดน้องไม่ได้หูตึงเลิกพูดใบ้ใบ้ไม่มีใครบอกลูกเธอใบ้และเลิกกลัวการไปหาหมอไปรักษากระตุ้นพัฒนาการไม่ต้องรอให้ลูกป่วยไข้หรอกหมอพัฒนาการหมอเฉพาะทางไม่ได้เกี่ยวกับการป่วยเลิกเข้าข้างตัวเองได้แล้ววันข้างหน้าเธอจะมานั่งเสียใจเองเลิกเปรียบเทียบกับเด็กที่พัฒนาการปกติลูกเธอไม่ปกติเข้าใจไหมบ่เข้าใจก็ลองไปปรึกษาหมอก่อนหลานค่อยอายุน้อยกว่ามานาพูดเป็นประโยครู้เรื่องทุกอย่างมันขึ้นกับเด็กน้อยเจ้าเจ้าหูจักอยู่มันขึ้นกับเด็กน้อยมันขึ้นกับคนอคติพร้อมอืมนี่คือลูกนะสาวข่อยนี่ก็เว้าจ้อยจ้อยอืมข่อยสิเปรียบเทียบใส่อีกผู้หนึ่งก็หลายๆคนเลยแหละเขาก็บ่อยากเอ่ยชื่อเด็กน้อยขึ้นมาอืมเว้าบ่เป็นนะหลายคนเลยแหละพี่น้องเอ้ย ขอออกความคิดเห็นสังเกตเวลาน้องพูดไม่มองหน้าแต่แม้นเด็กน้อยเว้าช้าเด้อน้องเป็นออทิสต้องไปหาหมอ โตมาอาการจะหนักกว่านี้ คอยเบิ่งก่อนพี่น้องให้เราได้อายุจักสี่ห้าปีเบิ่งก่อน ถ้าห้าปีหกปี เรายังบ่เว้าแล้วก็จังว่ากันเนาะหกปี หกปียังเรายังบ่เว้าหยังเลยแล้วเออ เราบ่ปกติแล้ว ถ้าเรารักษาเร็วเขาบ่ฮู้เด้อสิรักษาเขาบ่ฮู้ซุมเจ้าเอ้ยลาวข่อยมันก็บ่มีเข้าใจแล้ว มีบ่โรงหมออยู่ลาวนี่แนะนำอยู่อยู่หม้องใดในสวรรค์นี่นะ บ่เว้ามุกดาหารเด้อ เขาบ่ข้าม ข้ามไปมันก็ใช้จ่ายเงินหลาย มานะเพราะอายุเยอะแล้วรักษายาก และนานหมอจะให้ยา ตลอดกินให้นิ่งและนอน นาน นานขึ้นถ้าไม่กินยาก็ไม่อยู่นิ่ง แก้ไขเบื้องต้นนะน้องอ้น พี่จะแนะนำ ให้พยายามเล่นและคุย เอาบ่อยๆ โอ้ยสุมเจ้าเอ้ยขอยสิอธิบายให้ฟังเด้อลางเทื่อข้อยก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วก็ไปเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังกลับมาข้อยก็บ่ค่อยมีเวลาเล่นนำลูกดอก เขาก็ต้องหาเงินใช้จ่ายนำเฮือนนำซาน เด้อ มันบ่ค่อยมีเวลาเล่นนำลาว อีกอย่างหนึ่งก็ได้ ทุกคนเข้ามาเออก็ว่าเมฆเป็นแนวนั้นแนวนั้นแนวนั้นแนวนี้ พ่อแม่ผู้ใดอยากให้ลูกเว้าไวโอ้ทุกคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย แต่บางอย่างพอเห็นคอมเมนต์เขามาเว้าใส่เมฆร้ายเขาก็ คิดว่าเขาจะเป็นน่ะนะ คิดว่าเขาอันอิหยัง เขาเอิ้น อคติอคติอคติต่อครอบครัวข่อย อย่างเช่นลูกคนอื่นคือบ่ไปคอมเมนต์คือบ่ไปเว้าใส่เขาบ้างนะ กัดลูกข่อยแหละ ลูกข่อยบ่ลูกเอื้อยข่อยบ่จังซี่ คนกลุ่มที่บ่มักมันอันนั้นมันหลาย สิซะ ก็สิเว้า แล้วก็ลิ้นของเราแนวนี้แหละพี่น้องนี่เด้อ เอาก็ปิดมันไหลเห็นบ่หันอัดไปติมันไหลไปขึ้น
อัดแล้วทางนี้นะ
เราก็เล่นของเรา บางเทื่อก็เฮิงเฮิงก็เอิ้นอยู่แม่แม่ หากบ่ได้เอิ้นดูเฮิงเฮิง ก็ถือว่าเราเว้าแล้วแม่นบ่ล่ะ อืม ก็ถือว่าเราเว้าแล้วเราเว้าได้ส่ำนี้กะ หากเราบ่ค่อยได้เว้าประจำว่าสิซะ บ่ค่อยได้เว้าดุ บางเทื่อก็น้ำนี่เอื้อยกดน้ำให้กินก็น้ำเว้าอยู่ บางเทื่อเราก็บ่เว้า แล้วมันหมายความว่าแนวใดจะเป็นแนวนี้เอา แต่ละมื้อเราจะเป็นแนวนี้ มันหมายความว่าแนวใด บ่ปกติ เด็กน้อยกำลังหัดเว้าข้อยสิว่าจั่งซี้ซะ อืม เด็กน้อยเรากำลังหัดเว้าเป็นคำคำ มันก็ตามที่ว่าพ่อแม่ก็บ่ค่อยได้ว่างอีกกาหน้าแล้วก็บ่ค่อยได้เล่นนำลูกนำเต้า นอกจากโตข่อยข่อยสิเล่นนำลูกแต่ยามกลางคืนยามนอน ข่อยเล่นนำลูกข่อยฮะ ยามกลางเว็นในนี่บางเทื่อข่อยออกไปหันไปนี่ไปหาหน่อไม้หน่อมันบ่หรือไป ถ่ายคลิปอยู่วังหันวังนี่ก็บ่ได้แม่นว่าสิได้มาง่ายเนาะสิซะอืม ลูกก็นี่ก็ถิ่มไว้นำนางคิงนางคิงหั้นแหละพาเว้าพาหยัง คันเว้านางลุงก็ว่าแก่แดดผู้นางลุงผู้เว้าเป็นวายปีปลายนางลุงเด้อ ปีกว่าเอื้อยนะ ปีกว่าเว้าแล้วจ้อยจ้อยจ้อยถามนั่นถามนี่นู่นนี่นั่นถามปีกว่าสองปี เว้าจ้อยจ้อยเอื้อยนะ อืม น้องเพิ่นนี่ถือว่าซ่ากว่าเอื้อยหลาย ซ่าซ่ากว่าเอื้อยหลายอยู่ พัฒนาการเราซ่าอันนี้ยอมรับอยู่ซ่า แต่ว่าคือว่าเราบ่ได้เป็นหยังหั้นแหละความหมายของข่อยคือข่อยบ่พาไปหาหมอหั้นนะซุมเจ้าเข้าใจบ่ อืมคือว่าเราบ่ได้เป็นหยังอืม ข่อยน่ะเข้าใจแนวนี้ทุกคนสิเข้าใจแนวใดข้อยก็บ่รู้ข้อยเข้าใจแนวนี้ คันยังว่าเออ ยังบอกกับลูกข้อยนี่เออเอาไปหาหมอหาย่ำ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 คือย่ำเอื้อยข่อยใส่มานาแนวนั้นน่ะ คือเห็นทุกคนย้ำตลอดว่าควรเอาไปหาหมอควรจังใดก็ไปหาหมอหาหมอหาหมอ โอ้ย ข้อยก็สิเจ็บเส้นเด้อซุมเจ้าเด้อ อืม ข้อยก็สิเจ็บเส้น ในครอบครัวนี่ข้อยก็เจ็บเส้นพอแห้งเลยอืม เรากินอุ่นนอนหลับบางเทื่อข้อยก็คิดไปแนวนี้ได้ง่ายๆโลด ข้าวเราก็ได้กินอยู่นมก็ได้กินอยู่น้ำก็ได้อาบสะองสะอาดอยู่ระยา บางเทื่อข้อยคิดแนวนี้ข้อยเมื่อยลางเทื่อ อืม ในหัวข่อยแต่ละมื้อจักว่าคิดอิหยังแหน่เอ้า บางเทื่อมาคิดเรื่องคอมเมนต์อีกมาเว้าใส่ลูกใส่เต้าอีกเอ้า เว้าใส่ข่อยอีกเว้าใส่แม่ข่อยอีกนู่นนี่นั่นอู้ สมปิอืม คนคันมันเห็นแล้วมันบ่คิดมันเป็นไปบ่ได้ดอกนอกจากว่าบ่เห็น อืม มองบ่เห็นนะคือ ปิดคอมเมนต์คือว่าแหล้วเนาะมันปิดบ่ได้ ผู้ที่อันฮักเฮาผู้อยากคอมเมนต์ให้กำลังใจเฮามันก็มีว่าเสียงสีซะอืม บ่แม่นเฉพาะแต่ว่าคอมเมนต์ เว้าใส่เฮาอย่างเดียว ผู้ที่ย้องเฮาก็มี ผู้ที่ชมเฮาก็มี ผู้ที่ฮักเฮาก็มีนะ แนวนั้นแหละ